แถบที่เราลาดรดน้ำเรียบร้อยแล้วดินจะ มีความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็เป็นสีดำเลยนะครับ
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไร่เติมสุขจะพามา จะพาเพื่อนๆนะครับ มาปลูกอ้อย ข้ามแล้งกันนะครับ ก็ คือการปลูกอ้อยตั้งแต่ช่วงเดือน มกราคมนะครับ ถึงเดือนประมาณเดือนมีนาคมนะครับ เราก็จะไปถึงฤดูแล้งก็คือช่วงเดือน เมษายนถึงเดือน พฤษภาคมนะครับ จะเป็นฤดูแล้งนะครับ ซึ่งวันนี้ไร่เติมสุขของเราจะปลูกอ้อย ช่วงเดือนเดือนนี้เป็นเดือน กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่ง พื้นที่ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ จะเป็นแปลงอ้อยเก่านะครับ คืออ้อยที่เรา ตัดเข้าโรงงาน น้ำตาลแล้วแล้วก็ ตออ้อย มีอายุหลายปีแล้วนะครับ เขาก็เจริญเติบโตไม่ค่อยดีแล้วก็ มีตายบ้างนะครับ เป็นบางจุด เราก็เลย ทำการปลูก ปลูกใหม่นะครับ โดยไถ ของเก่าออกนะครับ ซึ่ง เราจะ นำเสนอตั้งแต่การเตรียมดินนะครับ เตรียมดินเพื่อปลูกอ้อย จนถึง ฤดูเก็บเกี่ยวเลยนะครับ เราก็จะทำเป็นช่วงๆไปนะครับทำคลิปวิดีโอเป็น ช่วงๆเพื่อ ให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้ไปพร้อมกันกับเรานะครับ เราจะ ปลูกอ้อย แบบไร่เติมสุข ปลูกอ้อยข้ามแล้ง ทำอย่างไรนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือเราจะ ปลูกอ้อยให้ ได้ปริมาณอ้อยนะครับ ใน ปริมาณไร่ละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ตันนะครับ หรือว่า ยี่สิบห้า ตันต่อไร่ขึ้นไปนะครับ เรามาดูพื้นที่กันก่อนนะครับ พื้นที่ ที่เราจะปลูกนี่ ดูนี่คือเราไถไถพรวนไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ดินจะ แข็งมากนะครับแล้วก็แล้ง แห้งแล้งไม่มีน้ำเลยนะครับ ขั้นตอนการเตรียมดินของเราก็คือ หลังจากที่เรา ไถ เพื่อ เตะตออ้อยนะครับ อ้อยเก่าของเราเนี่ย รอยหนึ่งแล้วรอยไถหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะ นำน้ำนะครับมาใส่ รดลาดรดในแปลงอ้อยนะครับ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น ใน ในแปลงนะครับแล้วก็ เมื่อดินมีความชื้นแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ เวลาเราไถอีกครั้งหนึ่ง ดินก็จะร่วนซุยนะครับ ร่วนซุยแล้วก็ ความชื้นก็จะเหมาะสมสำหรับ การเจริญเติบโตของต้นอ้อยนะครับ และ เมื่อดินมีความชื้นพวกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่างๆในดินนะครับเขาก็จะ ขยายตัวนะครับ ทำให้ ดินมีคุณภาพดีขึ้นนะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการ ราดน้ำหรือว่านำน้ำใส่แปลงอ้อยก่อนปลูกเนี่ย ก็จะทำให้พวก วัชพืชต่างๆนะครับเมล็ดวัชพืชที่เขาตกหล่นอยู่ในแปลงอ้อยเนี่ย เขาก็จะงอก ออกมาเป็นต้น แล้วก็พอเราไถไปเขาก็จะตายกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ทำให้ วัชพืชในแปลงอ้อยก็จะน้อยลง ครับ ซึ่งอ้อยที่เราจะใช้ปลูก ก็จะเป็นสายพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับ เป็นอ้อยที่เรา ปลูกไว้เพื่อทำพันธุ์ ตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ รดน้ำแปลงอ้อยหรือว่านำน้ำใส่ ราดรดในแปลงอ้อยกันนะครับ ว่าไร่เติมสุขของเราใช้วิธีไหนนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ ต่อมาจากปั๊ม ไกลมากนะครับ ซึ่งปั๊มที่เราใช้เป็นปั๊ม แรงดันขนาด สามนิ้วสองใบพัดนะครับ ติดเครื่องยนต์ เครื่องไถนารถไถนาเล็กนะครับ จะทำให้ดันน้ำได้ไกลนะครับ ดูดินนะครับ สภาพดิน นี่ครับ อันนี้ฝน ตกไปเมื่อคืนแต่ว่าไม่เยอะมากนะครับ ดินอาจจะมีความชื้นนิดนึงแต่ว่าดินแข็งมากนะครับไถไม่เข้าเลย เราต้องรดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดู น้ำกันครับ เราจะลาดรถโดยการ ต่อท่อ พี วี ซี แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลในแปลงเลยนะครับ นี่ครับน้ำเริ่มไหลแล้ว แบบนี้ ทำให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะครับ โดย ฝั่งนู้น เราลดมาเรียบร้อยแล้วครับดินเป็นสีดำ แล้วก็ วัชพืชก็เริ่มงอกแล้ว ครับ ปล่อยให้ น้ำไหลอย่างนี้เลยนะครับ ไหลไป ให้ทั่วแปลงเลย แล้วเราก็ จะใช้รถไถขนาดใหญ่นะครับมา ไถบุกอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อ กลับหน้าดินนะครับ เอา หน้าดินด้านบนพลิกลงไปอยู่ด้านล่างครับเราก็ ใช้รถไถขนาดเล็กนะครับ ไถแปร สัก สองรอยนะครับเพื่อให้ดินแตกและร่วนซุย แล้วเราจึงจะใช้ เครื่องปลูกอ้อยครับ ปลูก ซึ่งพื้นที่ด้านหน้านี้ก็ประมาณสิบไร่เศษนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกให้ได้ ไร่ละ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าตันนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกัน นะครับว่า ปลูกอ้อยข้ามแล้งแบบไร่เติมสุขจะสามารถ ทำได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา รดน้ำใส่แปลงอ้อยกันก่อนครับ ในการนำน้ำราดรดในแปลงอ้อยนะครับถ้า พื้นที่ที่มันไม่เสมอกันแบบนี้นะครับน้ำก็จะไหลไปขัง ตรงบริเวณที่ต่ำ เราก็ต้องย้ายหรือว่า ขยับปลายท่อให้ ให้อยู่บริเวณที่สูงนะครับหรือที่โคกเพื่อให้น้ำเนี่ย ชุ่มชื้นทั้งแปลงนะครับหรือราดรดได้ทั่วกันทั้งแปลง ตรงนี้เราขยับปลายท่อก่อน ดูความแตกต่างนะครับ ระหว่าง พื้นดินนะครับที่ เรา ลาดรด น้ำในแปลงอ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ พื้นดินที่เรายังไม่ได้ลาดรดน้ำนะครับ จะเห็นว่าดินแตกต่างกันมากนะครับ แถบที่เราลาดรดน้ำเรียบร้อยแล้วดินจะ มีความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็เป็นสีดำเลยนะครับ ดูดูความแรงของน้ำนะ น้ำไหลออกมาเต็มท่อเลยนะครับ ซึ่ง ปั๊มที่เราใช้เป็นขนาดสามนิ้ว แล้วก็เราก็ทด ลงมาใส่ท่อ ขนาดสองนิ้วนะครับ ทำให้ได้ปริมาณน้ำที่ไหลมาเต็มท่อเลย แล้วก็ น้ำก็จะมีความแรงกว่าใช้ปั๊มขนาดสองนิ้วนะครับ ทำให้การลาดรดน้ำในแปลงอ้อยเนี่ยทำได้เร็วขึ้น เดี๋ยวเรา ติดตามคลิปวิดีโอต่อไปกันนะครับ ว่าหลังจาก เรานำน้ำราดรดในแปลงอ้อยเรียบร้อยแล้วเนี่ย พื้นดินโดยรวมในสภาพแปลงอ้อยเป็นอย่างไรบ้าง วัชพืชจะขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ ดินจะมีความชื้น เหมาะสมสำหรับการปลูกอ้อยไหม ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ